สวัสดีค่ะ แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ตลาดท่าเสด็จนะคะ เป่าสวยจัง
เออ160โคตรคุ้ม
อืม
เฮ้ยถุงสวยอะ
อืม
อันนี้อะไร อยู่ดูไหม
ทางนี้จะเป็น ของกินเนาะ หนังเข้ม อืม
นั่นแม่คนชม
วุ้นเส้น
ไม่
อืมโดนอันนี้ก่อน ที่กระเป๋า อุ้ยกล้วยใหม่ นะพ่อ
หมูยอกุนเชียงแวะชิมก่อนได้ค่ะ เชิญค่ะกุนเชียงชิมให้หน่อยค่ะขนมจีนนี่4 ถุง 100ค่ะ
อืม
มาค่ะมาชิมหมูยอพี่หน่อยค่ะ
รีบชิมหมูยอให้พี่หน่อยเร็ว
ลองดูค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรลองให้พี่หน่อย
<laughs> อร่อยไหม อร่อยค่ะ เอาไหม เอาเดี๋ยวออกมาก่อน
กุนเชียงพี่ก็ชิมได้นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ มีทางนี้เยอะแยะ
แล้วชิมดูก่อนได้นะคะมะพร้าวเปรี้ยวอร่อยค่ะ
อะไรลูก
แบบเนี้ย
เอา280เนี่ยนะ
เฮ้ยซื้อถ่านซื้อถ่านเลย
อืม
นี่แม่นี่
นี่ไอ้ที่เขาก่อไฟข้างล่างแล้วก็ นี่ในเตาหมูกระทะ
มันน่ารักอะ ใช่ไหมอะอุ้ยไม่เป็นไร สีขาว ใส่ไปวัด
<laughs> บีม บีมบอกให้แม่ซื้อใส่ไปวัดแล้วหนึ่ง ของขายเยอะมาก เรามากินข้าวก่อนจ้า มากินข้าวที่แพนะคะอุ้ยดู กินข้าวก่อนค่ะ เอา เรืออย่างเรือลวกจิ้มแล้วก็ต้มยำ
ใช่ ต้มยำหม้อไฟ ลวกจิ้มต้มยำหม้อไฟ
พวกเรารับประทานอาหารกันอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้น ปลากรายอ๋ออันนี้บอกปลากราย ปลากราย คลาว ไปอ่านบ่ออกดอกภาษาอังกฤษนะบ่ได้เรียนมา ปลาสังกวาดท้องคม ปลาสังกวาดท้องคม ท้องคมหรือท้องกลมอ่ะ เอาก็เดินอยู่นี่ ปลาสวายหนู ปลาสวายหนู นี่ปลาบึก ปลากระเบนน้ำโขง ปลาเกล็ดทีโอ้ปลาเกล็ดที เพิ่งเคยรู้จักปลาเกล็ดที บรรยากาศนะคะริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายค่ะ แดดร้อนเลย <laughs> เราก็จะมาตรงพญานาคตรงนี้เนาะ ถ้ามาไม่เห็นตรงนี้แล้วก็เหมือนว่ามาไม่ถึงท่าเสด็จนะคะ ตลาดท่าเสด็จจ้า ร้อนจัง แดดร้อนนะคะเพื่อนๆ พวกเรากินข้าวเสร็จ
อันนี้ก็ส่งไปแล้วเด้19 วัน ถ้าไม่ส่ง ถ้าไม่ส่งก็คง เหลือ200อันนี้ส่งไปแล้ว
ท่าเสด็จสุดเขตแดนที่เมืองหนองคาย นี่บีมาถ่ายรูปตรงนี้วะ
ไม่
ตลาดท่าเรือ จุดถ่ายภาพนะคะ โอ้ยเอาสีขาวไปดำในอีแม่
ไม่เอา
เอา คือเอาสีเหลืองอันหนึงสีชมพูสองเอาสีเหลืองอันหนึงเนี่ยนะสีเหลือง
สีเหลือง ไม่เอาดีค่ะ ไม่
เอา
ชมพู่สองอัน
เออผมอยากได้สีชมพูคุณสแกนอยู่คุณ
เออ
เส้นข้าวเปียก
เดี๋ยวเราคิดตังค์ก่อน
หมูยอ
สแกนทั้งพี่ก็ได้ค่ะ ไปสแกนทั้งพี่
อยู่พุ่นก็ไปจ่ายอยู่พุ่น
อันนั้น 200
เดี๋ยวเราคิดตังค์มันเราคิดตังค์
300ท่านจ้า
300มั้งครับผมโอเคครับ
พวกเราจะกลับอุดรแล้วค่ะ เที่ยวสะพานไทยลาวแล้วก็ตลาดท่าเสด็จเสร็จแล้วเนาะ พวกเราก็จะกลับอุดรธานีค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะกลับบุรีรัมย์ รถติดไฟแดง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย